สวัสดีครับทุกคน รู้ไหมครับว่าผม แอบสั่ง Skibidi Toilet อีกตัวหนึงด้วยนะครับ ตัวนี้เหมือนจะเป็นรุ่นที่ดีกว่าด้วยนะครับ จริงนะครับ อันนี้ไม่ใช่คลิป ไม่ใช่คลิปจริงนะครับ อันนี้คลิปเล่นๆนะครับ จริงครับ โคตรเจ๋งเลย EP ที่9นะครับ เดี๋ยวผมจะสั่ง Skibidi ตัวนี้มานะครับ ไม่ใช่ EP 9สิ ต้อง EP ไหนนั่นแหละครับ Skibidi Skibidi ใช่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  Skibidi Skibidi อือฮึอือฮึใช่ฉันสั่งเพื่อนนายมาด้วย Skibidi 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 อยากเห็นเหรอ Skibidi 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 โอเคได้ เพื่อน Skibidi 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 จะมาตอนไหนเหรอ Yes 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 ก็เดี๋ยวจะมาแล้วเขาไม่ว่างอะช่วงเนี้ยเพราะว่าเขา <gasps> ไม่รู้เหมือนกันอ่ะ Skibidi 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 เออน่าใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวเขาก็มาแล้ว Skibidi นั่นไงมาแล้ว Skibidi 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 นายตัวใหญ่จัง Skibidi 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 ดับดับดัม yes yes Skibidi ดับดัมดีดดีด Skibidi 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 เย้ Skibidi โอ้ยใจเย็นพวกนายอู้ไม่เป็นไรครับ เขาเพิ่งเจอกันใหม่ๆ เขาก็จะแบบนี้นะครับ โอ้